คติของพวกเรา อย่าคิดเอง เกือบทั้งหมดนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยเราต้องเข้าไปท่องเที่ยวอีก ซึ่งเคยท่องเที่ยวมาแล้ว แล้วคราวนี้โยมโชคดีได้อัตภาพเป็นมนุษย์ ที่สัตว์นานๆจะได้ทีหนึ่ง หลังจากมนุษย์แล้วกว่าจะได้มนุษย์อีกครั้ง โยมต้องลงไปสู่นรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัย อีกนานแล้วถึงจะได้มนุษย์อีกทีหนึ่ง นี่คือระยะ ของการได้อัตภาพเป็นมนุษย์ ของสัตว์ที่ยังท่องเที่ยวอยู่ ด้วยญาณความหยั่งรู้ความเป็นสัพพัญญูของพระพุทธเจ้า ดังนั้นนานๆโยมจะได้เป็นมนุษย์สักครั้งหนึ่ง นะ ระหว่างนั้นเนี่ยจะไปเป็นเทวดาเนี่ยพระเจ้าบอกมีโอกาสน้อย มีบ้าง แต่ส่วนใหญ่จะวนอยู่ในนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัย พระพุทธเจ้าไม่ได้มาขู่เรา พระเจ้าพูดแต่เรื่องจริงเรื่องแท้ ประกอบด้วยประโยชน์ ส่วนคนฟังจะพอใจไม่พอใจเชื่อไม่เชื่อนั้นเรื่องของคนฟัง พระพุทธเจ้าพูดแต่ความจริงเท่านั้นหลุดออกจากปากพระเจ้าไม่จริงไม่มี